อ่าสวัสดีเช้านี้ครับผมเช้าวันจันทร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับอ่าเวลาตอนนี้ก็ ศูนย์เจ็ดสี่สิบ นาทีครับผมมาออกกำลังกาย สร้างภูมิคุ้มกันที่ดีสำหรับร่างกายของเราครับ สร้างซิกแพคก็ถูกสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องก็ใช่นะครับผม ทำเท่าที่เราทำได้ดันกั้นเกร็ง วันละ สิบ ครั้งถึง ยี่สิบ ครั้ง หรือ สาม ยกยกละ สิบ ครั้งทำเท่าที่เราทำได้นะครับผมอ่ะเริ่มครับ อาจจะทำยากนะครับ ถ้าดึงข้อสลับปรับกลับไปกลับมานะครับ รู้สึกเหนื่อยหยุด แล้วก็ไปทำต่ออีกยกหนึ่งครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ